บเดี๋ยวเขาโทรหาเราเกมไม่ทางนั้นอ่ะ ไม่เขาเดี๋ยวเขาโทร Discord หาเธอ
มึงนี่เด็กเหี้ยจริงเลย
แล้วฟังเสียงเขาตลอดเวลา ไม่ <laughs> เดี๋ยวเขาโทร Discord หาเธอ
โคตรเฮียเลยโคตรเฮียเลย
โอเคไหม ไม่ถึงในนี้จะอยู่คนเดียวแต่น้อยเกมจะไม่อยู่คนเดียวนะรู้ไหม
อย่า
ไม่
หัวลูกมึงคงไม่มีอ่ะขนาด
หัวเถิกหัวเถิก
ผมมึงยังไม่มีเลยอ่ะเออ
เธอครับ
ไอ้เหี้ยโอ้
เฮียเกิน
ไอ้ดอมเมื่อไหร่ไอ้สัตว์เขารอมึง
ไอ้ดอมมึงกลับมาเมื่อไหร่
เอ้ยดอมมึงเข้ามาก่อนเร็ว
กันอยู่คนเดียว
ไอ้นะว่าไงนะ
เข้ามากดรอก่อน
เข้ามาก่อน
ไม่ไอ้เมื่อกี้ป่าเนี่ยข้างนอกกูนี่กูคุยกับแฟนกูอยู่ไอ้สัตว์ เธอครับ
เหี้ยโอ้โห
เขาได้ยินเสียงสรรพสัตว์มันพูดไม่หยุดเลยอ่ะ
สมสัตว์
แต่เขาก็โฟกัสที่เธอนะ
บ้านมึงดิไอ้เหี้ย กูไม่ได้
รักนะเดี๋ยวเขาไปก่อนนะฮะน่ะ
เป็นขบวนการกาโอเรนเจอร์ไอ้สัตว์ไม่ใช่ขบวนการสัตว์กับสัตว์
อ่ะ วันนี้เขาขออันนี้ว่าเดี๋ยวหลังตี 3เขามาหาเธอ
เดทอมไหม
กูสมเพชมึงไอ้เหี้ยกระบือไอ้เหี้ยกระทุย
เขา โอ้เธอรักเขาทำไมอ่ะโอ้ เขาร้องไห้จริงนะเว้ยเธอ
เหมือนน่ารักไอ้ต้นตีน
เขาร้องไห้จริงเอ้ยใครมาเสือกวะเฮ้ยมึงออกไปดิ มึงฟังอะไรพวกกูจีบกันฮะ
อ่ะฟังหน่อย
ฮะ ฮะ
ก็ขอฟังหน่อยแบบว่า
เธอไปไหนอ่ะเธอ
เธอบ้านมึงสมัเพชมึงไอ้เหี้ย
เธอคร บ
เออ
งั้นเขาไปยิงตุ้มตามตุ้มตามก่อนนะ
เออ
บอกรักก่อน
มึงเนี่ยมึงลองเรียกว่ามึงลองเรียกว่าน้อนดอมดิไอ้เหี้ยน้อนดอม
อุ้ยเธอ
นอนลิด
ให้กำลังใจเขาหน่อยดิ
ไหนมึงลองเรียกนอนลิดดินอนลิดนอนลิดนอนลิด
นัน
เดินนอนลิดนอนดอม
นันเต้าดอมนี่นันเต้าดอมนี่
ให้กำลังใจให้เขาได้ยิงให้มันชนะได้เปล่า
นอนเตาเฮียดอม
อุ้ยจากใจไม่ได้หรอจะพูดแบบ ใจคนกันเหรอครับเดี๋ยวเขาโทรหาเราเกมไม่ทางนั้นอ่ะ ไม่เขาเดี๋ยวเขาโทร
มึงนี่เด็กเหี้ยจริงเลย
Discord หาเธอ แล้วฟังเสียงเขาตลอดเวลา ไม่ <laughs> เดี๋ยวเขาโทร Discord หาเธอ
โคตรเฮียเลยโคตรเฮียเลย
โอเคไหม ไม่ถึงในนี้จะอยู่คนเดียวแต่น้อยเกมจะไม่อยู่คนเดียวนะรู้ไหม
อย่า
ไม่คือน้อยเกมจะได้ยินเสียงเขาพูดตลอดเวลาแต่ในเกมแค่มีเขาเท่านั้นเอง เธอไม่ต้องเศร้าหรอกเธอโอ้เธอโอ้ตายแล้ว เขาง้อคนไม่ค่อยเก่งด้วย
โอ้เงาไม่เก่งเลยไอ้เหี้ยเงาไม่หยุดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
วันนั้นเดิ
เงาโอ้โห
นตามเป็นหมาเลยเฮีย
ใจหนึ่งเขาก็ อยากอยู่ต่อแต่ใจหนึ่งก็มีเสียงสรรพสัตว์พูดไม่หยุดเลยอ่ะ
เราสัตว์ไอ้สัตว์ก็รถอะไรใช่ไหม
แต่เขาก็รักอันแก้วตัวตุ๋ยของเธอนะรู้ไหม
อืม
รู้ได้ไงรู้ดีนะมึงเจ้าตุ้ยเนี่ยเหี้ย
โอ้ตัวเธอไล่เขาเลยหรอ
โคตรเฮีย
ไอ้เหี้ยเรามึงก็แม่งรีบๆมาสักทีดิไอ้ควายกระบือชัยสรภูมิลบไอ้เหี้ยมาเร็ว
ไอ้นะ
อ่ะ
มันคุยกับอลิสครับ
โอ้
ไอ้เหี้ย
เธอพูดอย่างนี้งั้นเขาไปกับทางกันอะโอเคไหม
ไอ้เหี้ยอินเดียเนปาลเร็วๆนี้
ไม่ เออมึงก็เร็วๆดี
โคตรนานเลยสัตว์
รักนะหนิงใช่ไหม
จะจบตานึง
โอ้โหแล้วนะหนิง
<laughs> ชื่ออลิสเหรอไม่ได้ชื่อหนิงเหรอ
เฮียจริง
มึงนี่
เธองั้น
เหี้ยอินเดียเนปาลไอ้สัตว์
แม่งเหี้ยจริงๆ
งั้นเธองั้นเข้าไปก่อนนะคันอ่ะ
เฮ้ยมันลงข้างบนเต็มเลยนะ
ๆเห็นละ
โอเคไหม
เออ
เห็นละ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 
ข้างบนรอห้องอะ
เฮ้ยมึงฟังด้วย
เฮ้ยไม่เพื่อน เขาลงอยู่อ่ะงั้นเขาอยู่เถอะอีกขนาดแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
อะ
เฮ้ยต่อไปนี้กูเรียกสายใหม่ว่า
เออ
ไม่ก็คือเพื่อนเขามันลงไปแล้วเขาได้ยินเสียงว่ามันลงไปแล้วอะไรเงี้ย
ค้างอีกแล้วค้างอีกแล้ว
เรียกสัตว์หมายว่าอะไรห้อยเหรอ
เขาอยู่กับเธอจนกว่ามันจะจบอีกตาหนึ่ง
ห้อยบ้านมึงเป็ด
ปาก
โอเคไหมครับ พูดได้คืออะไร
เจ อ การ รัก
ไม่อะไรไม่เหงาหรอ
ดีไม่เอาของเขาเนี่ยคนไงเฮียเลยนะไอ้เนี่ยดอม
อุ๊ย
แต่แต่เขากลัวเธอเหงาไงครับ
ดอม ดอมรีบไปเถอะค่ะ ลิดรำคาญและลิดดอมปากเหม็นอ่ะไปเถอะนะ
เหงาหรอแต่เขารักเธอนะ
ขอร้องล่ะพูดไม่หยุดเลยรำคาญสันขวาน
<laughs>
ใจหนึ่งก็อยากไปอีกใจหนึ่งก็อยู่กับเธออีกใจหนึ่งก็อยากโทรหาเธอข้างนอกอ่ะแต่ก็ โทรไม่อ่ะ
ปวดหัวอ่ะ
ไปไม่คือตอนนี้เขามีสามใจไงใจหนึ่งอยากไปเล่นเกมใช่เปล่าอีกใจหนึ่งก็อยากอยู่กับเธอแล้วก็อีกใจหนึ่งก็อยากโทรหาเธออีกใจหนึ่งก็อยากทัก Facebook หาเธอแต่ก็ไม่มี
เออ
โคตรเด็กเหี้ยเลยไอ้ควายมึงนี่เป็นเหี้ยได้ใครวะ
เขาผิดต่อเธอ
เขาพี่
เธอครับ ไม่ต้องมาพูดแล้วพูดได้หรือเปล่าอะครับ
แต่มันก็มีเหตุผลนะไอ้เหี้ยจริงละ
ว่ารักหนิงคนเดียว
หึ
ใช่หรือครับ ดูดิเธอทำให้เขาดูหวานแบบนั้นรู้ไหมเสื้อตัวเนี้ยเอาจริง
เออ
ปวดหัว
ๆไม่เปลี่ยนอ่ะ
หน้าตามไม่เข้ากับเสื้อเลยไอ้เหี้ย
เขาโอ้ยเธอเขาเปลี่ยนทำไมอ่ะมันเป็นเสื้อคู่ของเราสองคนนะรู้ไหม เขาชอบเธอด้วยชอบเธอในเกมแล้วชอบเธอนอกเกมด้วยนะรู้ไหม
กูสมเพช สม กูสมเพชมึงไหวไอ้เหี้ยจากใจด้วยไอ้เหี้ยรถ
เอ้า ผิดหรอ ผิดหรอเธอมองหน้าเขาดีเธอจะหันหน้าอีกทางนึงทำไมเธอจับมือถือทำไมอ่ะว่าเธอคุยกับเขาอ่ะ
อ๋อเขาคุยกับกิ๊กไงควาย
ก็คุยธุรกิจส่วนตัวเขามี
สมเพช
business ของเขาอ่ะเนาะเธอ
เย้บิสเนส
ใช่ไหมอ่ะไม่คือ
เศรษฐกิจ เหี้ย
เนี่ย
อาทิตย์หน้าเขาว่าจะขึ้นหุ้นแล้วอ่ะเขาจะแบบว่าพลิกแพลงบริษัทใหม่อ่ะ เธอว่าโอเคไหมอ่ะ เธอเราอาจจะรวยไปด้วยกันเลยก็ได้นะ
โอ้โห
เราอาจจะรวยไปด้วยกันเลยก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ดอมครับ
ปากงั้นเธอไม่ต้องเข้าใจหรอกสิ่งที่เธอเป็นตัวเข้าใจก็คือเธอเข้าใจแค่ว่าเธอรักเขาก็พอแล้ว
โอ้ยเหี้ยกระตุกพักเลย
หรือถ้าเกิดเธอไม่รักเขาเขารักเธอเหมือนเดิม
ไอ้เราไอ้หลอไม่ได้ซื้อมาคอมใหม่ก่อน
ยังเลยไอ้เหี้ยมันไม่มีตังค์
โอเคไหม
เออพูดกันตรงๆเลยก็
รักนะโอโอ
จุ๊บจุ๊บอะ
เอาสีเปล่า
ออฟคาแรคเตอร์
รักแนวสีเปล่า
ไม่
ไอ้เหี้ย
รักนะโอโอแล้วไม่ได้บอกออฟเขาคาแรคเตอร์แล้วไม่บอกว่าสำเนียงได้เฮียเขาเฮียเลย
ถ้า ถ้าถ้า ถ้าถ้า
เฮียจริงไอ้เฮียเนี่ย
ถ้าเกิดแปลตรงตัวก็คือ out and off and character เธอโอเคไหมอ่ะ
อ๋อ
มีสำเนียงด้วยนะไอ้เฮีย
เขาไม่เคยรักใครแบบนี้มาก่อนเลยนะรู้ไหม
เหี้ยทุเรศไอ้สัตว์
เขาไม่ได้โกหก
จะอ้อนอ่ะ
เขาไม่ได้ปิ้นป้อนเขาไม่เคยกระดิกกระล่อนเขาไม่เคย
เออ
เขาไม่ได้โกหกเธอเลยเขารักเอ้าการที่เขารักเธอจริงๆเขารู้สึกโกหกเลยเหรอเธอหึเธอพูดสิ
โอ้ยเหี้ย ตกคลิปหาย
การที่เขารักเธอนอกเกมเขาดูผิดเหรอครับ หึ ใช่มันเป็นไปได้ไงครับเพราะเราไม่เคยเจอหน้ากันแต่ถ้าเธอเราส่งหน้าให้เขาดูเขาอาจจะแบบรักเธอไปแบบกิ๊กก็ได้
เอ้ยไอเรื่องนี้มีคนฟังไปแล้ว
ป่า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 ไม่มีอะไรเลยครับ เฮ้ยพวกมึงเล่นไปก่อนนะเว้ยกูขอจีบแฟนก่อนพวกมึง
กูฟาร์มเปล่า
มึงจีบ
ฮะ
เออ
แฟนมึงโอเคโอเค GOC ดิเหี้ย
จีบใช่ใช่จีบจีบโอซีใช่จีบ
ไม่พวกกูจะเสร็จแล้วไอ้ดอม
อืมไม่จีบว่าติดแล้วหรอ
หนุ่มไม่จีบก็ติดแล้ว
ไม่ ไม่เธอติดข้างนอกก่อนนะ
<laughs> ดูเสียงเขา
ต้องมีสักวันหนึ่งอะเชื่อกูเห
เสียงเขา
<laughs>
อะไอ้เหี้ย
ไอ้นี่นายโคตรเลว
<laughs>
เธอครับ
โอ้ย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 เหี้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
รักนะ
ข้างหน้ามึงเลยนะไอ้ตู้
รักเขาไหม
มึงเข้าไม่ได้ครับตอนนี้
เอ้าเธอไม่บอก
ไอเรื่องขึ้นขวาสุดๆดีกว่าปะ
แล้วเขาจะรู้ไหมอ่ะเธอไม่บอกอ่ะ
ผมบอกแล้วแม่งกระตุกจริงไม่ได้อ้างด้วย
เธอครับ เดี๋ยวเขาจะไปลบนะ คือเธอฟังไว้นะสงครามต้องมี over I gonna chance this that flicker clover
เด็ด
เธอเข้าใจไหม คือสงครามเขายังมี over อ่ะแต่ถ้าเขาได้รักเธอเวอร์เขาก็ต้องขอเฟซเธอแล้วแหละ
เอ้ยมันอยู่ฝั่งไอ้เหี้ยหล่อแล้วปะวะ
ได้ยินเปล่า
ไอ้เหี้ยหล่อไปยืนเหี้ยอะไรตรงนู้นคนเดียวน่ะดูดิ
นั่นแน่
ยืนดุม
แกไม่รู้
ไอ้เหี้ยหลอมึงมานี่ดิไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูรอดักพวกเหี้ยนี่อยู่
เธอครับ ไม่ก็คือเพื่อนมันเล่นอยู่ไงเขาได้ยินเสียงเพื่อนมันลำบวกอยู่นี่ไงเขาไม่รีบหรอก การที่เขาได้ใส่ใจเวลาให้เธอมาอ๋อมาเล่นเกมพอจอ ผัก ใช่เธอไปเล่นกันไหม
ว่ามันลงบ้านล่างเขาบอกว่าไอ้ตู้แต่บ้านล่างก็ไม่ได้เปิดนะเว้ย
ไม่มันลงบ้านสามแล้วมันก็หายไปไหนแล้วไม่รู้
เธอไปไหมครับ
ไม่กูเห็นมันลงบ้านนี้
เล่นไหม
ก็เนี่ยบ้านสามไง
ใช่เหรอครับ
ขับรถหนีเราเหรอวะ
เธอไม่มีเวลาเล่นแต่เธอมีเวลา
ว่าน่าเข้าวงไปกลางวงแล้วแหละ
โอ้
เล่น safe แรงไง
อ๋อถ้าเธออยากได้ยินเสียงเขาแต่เขาโทรหาเธอแล้วเกมมาเกมไม่ได้ทั้งนั้นอะ
หืม
อะ
ไม่ก็คือคุยกับเธอได้อยู่แล้ว
ไปบ้านนี้เปล่าวะ
มันไปเล่าเรือมันไปเล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองแล้วเหรอเราบอกไม่ได้ลองแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยหล่อโดนไอ้เหี้ยหล่อโดน
คือเธอลองแล้วเหรอเธอบอกไม่
เฮ้ยเพื่อน
ไอ้หล่อโดนตรงนี้ยิงตรงนี้ยิง
ได้เธอลองแล้วเหรอ อืมเธอลองแล้วเหรอเธอบอกไม่ได้เธอลองแล้วเหรอหืม
กูโดนเครื่องมาให้
ไหนพูดสิเนี่ยตอนนี้เขาคุยกับเพื่อนเขาคุยเธอเขาแยกประสาทได้โคตรชัดเจนนะเนี่ย ใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่า คือเขาไม่ค่อยจะแบบว่า
หรอหรอมาร์คดิหรอ
ลองเกมเท่าไหร่ด้วย
ไอ้หล่อหน้ายิงตรงฝั่งนู้นแล้วเปล่า
นี่ตัวนี้ตัวนี้ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ายิงสวนละยิงสวนละ
เออ เธออยากได้ยินเสียงเขาจริงๆใช่ไหม
ในตะคูในตะคูในตะคู
งั้นเขาโทรหาเธอแล้วเกมเลยทั้งนั้นอ่ะจบจบ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
โอเคไหมล่ะ โอเคไหมครับ
โอ้ย
ขวา
โอ้ย
ไม่ ไม่ไม่เขาเออเขา pro player ครับเขาแยกเสียงได้เดี๋ยวแบบว่าโอเคอยู่แล้ว
เอาแม่งดิเหี้ย
ขำอะไรครับหืม
มีอีกปะ ตู้
กูเห็นตัวเดียวเรือง
ขำคนร้ายเหรอแล้วขำคนรักรักจริงไหมอ่ะ หืม ขำบ้าเปล่า
เฮียโลกิต
แล้วขำคนรักจริงหรือเปล่า
เฮียดอมโลเจ็ด
ดอมรักลิศจริงๆไง
ไม่จบ
เออ
หรือว่าเธอจะเข้า Discord มาคุยกับพวกเขาไหมอ่ะ
ความเฮียมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นครับ
กับพวกชายกับพวกชายฉกรรจ์ทั้งหลายแหละที่มีความ เกรียนๆแหละ โดยเฉพาะไอ้บนเรือนะไอ้ที่นี่มันกลหัวหัวโคตรโลนเลยแล้วแบบ
มึงเปล่า
แล้วหน้าโคตรลาบเป็ด
ไอ้เรืองไกลๆยิงมา
ปากดีนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้เหี้ยตู้ส่งมาให้ดูในแชท ไอโฟนของดอมอ่ะ
<laughs>
ซึ่งแบบหน้าโคตรลาบ
ไกลๆยิงมาเรือง
เฮ้ยกูไม่มีแม็กกูไม่แม็กไอ้ตู้
ครับดอม ดอมไม่ว่าเพื่อนหรอกครับ
ไม่มีแม็กอะไรมึงก็เก็บที่
เฮ้ย
ตรงไหนยิงมาไม่รู้ไม่
จากไหนวะไอ้สัตว์
เธอ
ไกลมากไกลมากไม่ยินเสียงเลยอะ
เธอ เธอครับ
แต่ที่รู้ไกลมากปะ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  แม่นด้วยไอ้เหี้ย
เธอจะได้ยินเสียงเขาจริงๆใช่ไหม
ตะครูก็ยิงมานะ
แต่กูมันไม่กล้าฝึกกับเรา
ไอ้เหี้ยอินเดียเนปาลแม่งด่ากูโคตรแรงเลยเหี้ยอินเดียเนปาล
โอ้ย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 กูโดน
งั้นเธอก็
ระวังนะ
งั้นเธอก็เหมิดในเมืองแล้วเธอก็ทำงานแล้วเขาจะว่าเธอนอกเกม
กูเจอละตัวสกุลกูเจอละ
ปรับต่ำแล้วปรับต่ำแล้ว
โอเคไหม
กูเจอสกุลละเพื่อนมันอยู่ในสกุลเลย
เธอเธอก็
ชั้นล่างชั้นล่างกูเจอมันละ
ไม่ก็เธอจะได้ยินเสียงเขาไม่ใช่หรอ เธอก็เหม่อในเมืองไงแล้วเธอก็คุยเธอคุยเขานอกเกมไง
เอาแม่งดิเหี้ย
มันยิงกับรถฮอกนะไอเรื่อง
โอเคไหม
อืม
เอาหรอ
กูเอาแม่งเลยดีกว่าวะ
เดี๋ยวได้เข้าใหม่แล้วว่ะ
เธอก็ไม่ต้องคุยกับเขาในเมืองก็เธอก็คุยกับเขานอกเมืองไง
อ๋อกูเห็นละบ้านแดงบ้านแดงบ้านแดง บ้านนี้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 บ้านมาร์คหนึ่ง
โอเคไหมอ่ะ เอาทำไมอ่ะ
แต่กูชิดเขาขอบแล้วนะ
ไม่คือเขาก็
ไอ้ใครยิงอ่ะ
ไม่อยากทิ้ง
ไอเรื่องอีก
เธอเท่าไหร่อ่ะเอาจริง
นัดหนึ่งนัดหนึ่ง
กูชิดขอบรั้วให้กูเล่นขอบรั้วให้กูเล่นขอบรั้วให้
ไปเธอไปเลย
ไม่มันชาร์จกันแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้ว่ะเรื่อง
ในตะคู
ไม่งั้นเราโดน
เอาเธอพูดมา
มีนะเว้ย
ยิงหลังแล้ว
สิเธอพูดมาสิ
ตะครูมันชาร์จแล้วไม่ใช่เหรอ
ในตะคูมีนะเว้ย
เอ้ย
ยังสกุลยังอยู่สกุลอยู่เลย
เธอครับ
ใช่เพื่อนมันยังอยู่สกุล
อืมเธอครับเธอฟังเขานะ
รถมาหลัง
ถ้าเธอ
เฮ้ยมาร์คมาร์คมาร์คตรงกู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 มาร์คตรงไฮไลท์ตรงไฮไลท์
ถ้าเธอเชื่อใจเขาอ่ะเธอก็ต้องฟังเสียงคนอื่นหรอกเอาจริง
เฮ้ย โอ้ยเฮียแม่งยิงอยู่ตรงไหนวะไอ้สัตว์
มัน
คือเขาไม่ได้ไปจีบใครนานแล้วเอาจริงอ่ะ
โอ้โหน็อกโคตรไกลเลย
<laughs>
<laughs> ใครจะช่วยไอ้หลอนอ่ะ
โอ้โหแล้วแม่งไม่มีใครวิ่งกลับมาช่วยกูเลยไอ้สัตว์
ว่าไงนะ
<laughs>
พ่อไงเฮีย
เขาว่าไงนะ
ไอ้หลอไอ้หลอข้ามไปเรื่อยๆอยู่ไหนวะ
ไอ้ ใครวะสาวชื่อแคทใครชื่อแคทวะเราไม่รู้จักคนชื่อแคทเลย เอาจริงจริงแคทไหนไม่รู้จักเลยเนี่ย เด็กพูดมั่ว
ล็อกสองเรื่อง
ตรงไอ้เหี้ยช่วยตู้ก่อนดีกว่า
เธอฟังก็เธอเด็กใครชื่อแคทวะไม่รู้จักเลย
เฮ้ย
เด็ก
ตรงไหน
เพื่อน
พูดมั่ว
อยู่ไหน
ไอ้สัตว์
แล้วเธอ
อยู่ไหน
มึงสโม
ก็จะว่าเขา
อยู่ไหน
ให้กูหน่อยก็ยังดี
จะรักกับเด็กนะถ้าเกิดเด็กเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยไอ้เฮียกูคันหาก็วิ่งหนีกูไอ้สัตว์
คือเขาไม่ได้ฆ่าเด็กนานแล้วนะเว้ย เด็กเคยเขาต้องฆ่าเด็กเถอะ
ขวาขวาตู้ขวา
เอ้ยกูกลับไปดึงไอ้หล่อนะ สงสารมันวะ
เธอเชื่อเขาเด็ก
ไอ้ตู้ช้าก่อนก็ได้มั้งตู้
ใครชื่อแคทอ่ะ
พักก่อนดิเลือดกูจะหมดแล้วเนี่ยไอ้เฮีย
เขาไม่รู้จักเลย
ตู้
แล้วเธอโอเคไหมอ่ะ
น้องสองตู้กูจะแตกไอ้สัตว์
เออมึงจะแตกกูจะตายตามมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
กูช่วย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 ไอ้เรื่องปั๊มยาไป
แล้วเธอโอเคไหมอะครับ
ไอ้เรื่องปั๊มยาก่อนเรื่อง
โอ้ไอ้เหี้ย
เรื่องที่เราจะคุยกันข้างนอกไง
กูไปช่วยหลอก่อนกูไปช่วยหลอก่อน ไอ้หลออึบไว้อึบไว้
ข้างบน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 
เอาแล้วถ้าเขาบอกว่าแล้วถ้าบอกว่าถ้าเขาบอกว่ามันไม่รบกวนอ่ะ
กูดูให้กูดูให้ไอ้เรื่องมึงยืมแป๊บนึง
ไม่ต้องดูมึงมาเลยโอ้ถ้ามึงหันหลังไปดูไม่ต้องแล้วไม่ต้องมาแล้ว
ฮะทำอะไร
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูสามารถเล่นต่อได้แต่กู
อืม
ทันทันทัน
ไป
แล้ว
ทันทัน
ช่วยมึง
ถ้าเขาบอกว่ามันไม่นี่อ่ะมันไม่นอกเกมอ่ะเอ้ยมันไม่รบกวนอ่ะ
กูบอกแล้วว่าทัน
เธอว่าไง
เย็ดแม่ไอ้เหี้ย
เหลือหนึ่ง
วิสุดท้าย
เหลือแค่หนึ่ง
วิสุดท้าย
เหลือแค่หนึ่ง
วิสุดท้าย
เธอว่าไง
ทัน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 
ไอ้สัตว์ไม่เล่นPUBGจนเข้าประเทศได้ครับตอนนี้เข้าไม่ได้เลย
เขาก็ ไม่เขาโทรหาเธอไง
ไหนวะไอ้เรื่องตรงไหนน้องวะ
ขวาหลังมานะเว้ยหลังมีนะเว้ยหลังขวามีนะเว้ย
ก็โทรทาง Discord ไงครับ โอเคหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเรื่องไอ้เหี้ยเรื่องสดเด้อวิ่งฉาดไอ้เหี้ย ไอ้หล่อไปเถอะ
ตัวหนึ่งไปไหนวะ
ไม่ก็คือเขาก็อยากได้ยิน
ไอ
เฮ้ยหลังมันมีนะเว้ย
เสียงเธอเหมือนกัน
เรื่องไปดีกว่าปะเข้าวงดีกว่าปล่อยไปปล่อยไป
เข้าวงเคียอะไรไอ้มึงยิงล็อกให้กูก่อนดิยิงล็อกให้กูก่อน
อ่ะกูล็อกให้กูล็อกให้มา มันไม่โผล่เลยอ่ะ
ไม่กูยิงมันน็อกสองตัว
ฮะ
มันติ่ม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 มันเป็นลูกอีติ่มแล้ว ถอยมา
เขาคุยกับเพื่อนทาง TeamSpeak ไง
นะ Discord เพื่อน
ดีคอร์ดไอ้สัตว์
ใช่เธอก็คุยกับเขาทาง Discord ก็ได้โอเคเปล่า เอาไหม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 
ถอยมาถอยมาถอยมาไอ้เรื่องมึงไม่ได้ซ้ำหรอซ้ำตัวนึงใช่ไม่ใช่หรอ
ไอ้กูไม่ได้ซ้ำกูพัมยาอยู่เพราะเพื่อนมันอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่ง
โอเคไหมครับโอเคเปล่า
แต่กูเห็นมึงซ้ำไปตัวหนึ่งนะ
ใช่กูซ้ำไปตัวเดียว
อ๋อน้องอยู่ข้างๆไงน้องอยู่ข้างๆไงน้องน้องเนียนน้องยืนเนียนอยู่ไงครับ ดูเธอดูดิคนเห็นเขาจะไม่หายเลยอ่ะดูดิโอ้
อืมคือจะเอาให้ได้เคียดอมอะ
คอมผมมันอันนี้ละมันค่อนข้างจะโลละ
เธอเอาไหมเดี๋ยวเขาโทรหาเธอทาง Discord เลยโอเคเปล่า
ไม่งั้นพรุ่งนี้ต้องไปทำคอมใหม่เว้ยถ้าคอมใหม่ผมมั่นใจว่าแม่งหายกระตุกแน่นอนลงวิดีโอใหม่อย่างเงี้ย
โอเคไหมหรือว่าเธอบอกว่ามันดูไม่สะดวกหรือว่า
กี่แสนวะกี่แสนวะ
ไม่ลงวิดีโอใหม่สัตว์
ยังไง
ลงวินโดว์ใหม่เหมือนมึงเสียตังค์ฟรีกูว่ามึงซื้อคอมใหม่แม่งไปเลยไอ้เหี้ย
เขาได้หมดนะ
ใช่ถ้าคอม
ถ้าเสีย 500
ไม่ถ้าเกิดเขาพูดว่ามันไม่รบกวนอ่ะ
มันไม่ไหวมึงก็ต้องซื้อใหม่เว้ย
เออมึงไปลง
เพราะมึง
ไม่
วินโดว์
ใช่
ก็ต้องใช้อยู่แล้วอ่ะ
สเป คคอมกูตอนนี้มันก็ถือว่าใช้ได้นะเว้ยกลางๆอ่ะไม่ได้กากนะเว้ย
มึงก็ไปให้เขาเช็คดิไอ้เหี้ย
แล้วถ้าเขาพูดว่ามันไม่รบกวนอ่ะ
ถ้ามึงคิดว่าของมึง
มันคอมกูเลยตอนเนี้ยต้องไปลง Windows ใหม่ไวรัสเยอะไอ้เหี้ย โคตรหน่วง
อืม
เขาโทรไปได้เปล่า
โคตรหนักเลย
มึงก็ไปให้เขาเช็คครั้ง
โหไอ้เหี้ยไม่มีรถวงโคตรไกลเลยตายวงแน่เลยว่ะ
โอเคไหม ไม่รบกวนจริงๆเดี๋ยวเชื่อเขาเถอะที่รัก
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่จบ
ถ้ากูเรียน
ไม่จบ
เพื่อนกูเรียนเทคโนปืนกูนั้นถือเทคนาย
กูว่าเราตายวงแน่เลยว่ะ
ไม่มีคุย Discord เขาไม่มีโทรคุย Discord กับใครทั้งสิ้นน่ะเอาจริง
ไม่มียากูเยอะอะ
ยังมีหรอ
เธอคือคนแรกที่เขาแบบว่า
อืม อลิสอลิสเปลี่ยนโตอะ
ปิ๊งแล้วก็รัก เขาไม่เคยไร้เขาไม่เคยไร้สายพูดใดเพราะใจเขาเป็นแค่เธอคนเดียวหนึ่งน้อยของดอม
โอ้ย
หนิ่งน้อย
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงทำเป็นมึงจะพูดน่ารักทำเหี้ยอะไรวะ
หนิ่งน้อย
ไม่ก็เขาเรียกเธอน่ารักเขารักเธอมากๆไง
ได้เหรอครับ
ไม่แต่ไม่แต่ตอนนี้เราตายวงเพื่อน
มันเกี่ยว
งั้นผมฝากกลับไปได้ไหมอะอย่างน้อยวันนี้คงไม่ได้เซอร์ไพรส์แล้วแหละหรือว่าอาจจะได้หรือเปล่าไม่รู้เขาน่าจะไปอินเลียน่าจะยาวแล้วแหละน่าจะไม่กลับมาละ
อ่ะแล้วถ้าเกิดเขาพูดว่ามันไม่รบกวนอ่ะเธอว่าไงอ่ะ
งั้นก็ผมฝากบอกหน่อยนะว่า
เออเฮ้ย
เป็นเดือนกันครับอันนี้เวอร์ซรี่เหมือนกันฮะใช่ไหม
เราโทรได้เปล่าพังกันอ่ะ
ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกัน
โทรได้
มึง
มาตั้งหนึ่งเดือน
เปล่าทางนั้นอ่ะโทรได้เปล่า
หารถดิ
แล้วก็ขอให้ไม่มีเดือนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกต่อไปนะครับ
อืม ไม่ได้
ขอบคุณมากจริงๆนะ
เพื่อนได้เสร็จแล้ว
โอ้ตายวงไอ้เหี้ย
แต่ไม่แต่เขาไม่ไปแต่เขาไม่ไป เขาอยู่เธอ
ไม่มีรถ
ยังไม่แรง
ได้ไง
เลยเหรอวะ
ยังไม่แรงยังไม่แรงเพื่อนยังไม่แรงเพื่อนใกล้ได้อยู่ไม่ตายวงมึงมียาเปล่า
ไม่มี
มี
แต่ว่าเดี๋ยวเขาไปเธอออก
เลย
เราเล่นแบบ
เมืองเลยไหม
กูมี
เอ
โต้หันมา
เออให้ตู้ไป
ออกเมืองแล้วใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยว
กูเหลือแค่สองอันละกูจะหมดกูจะหมดกูจะหมดกู
เขาโทรหาข้างนอกนะโอเคเปล่า
กูเหลือสามกูมีสาม
จะหมดกูจะหมดกูจะหมด
โอเค
วิ่งต่อ
เราเล่น
เดี๋ยวเขาช่วง
กันวิ่งต่อกัน
แบบเอเอเว้ยแผนการเอเอ
เช้า
ฮะมีเข้าวงด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะโทรหาเธอนะโอ
อะไรนะ
มีเข้าวงด้วยนะไอ้ควาย
เคเปล่า
ใช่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 เรามากับหมอก
ฮะอ่ะอ่ะเออโอเคเดี๋ยวเขาโทรหากันอ่ะ
ไม่มึงไอ้หลอมมึงต้องฉีกขวานิดนึงเว้ยฉีกขวาวงมันเช้า
เพราะเพราะว่าเธอพูดว่าเออเออเออโอเคเดี๋ยวเขาโทรหาโอเคไหม
เออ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 
อย่าลืมรับนะ
เฮ้ยวงจะประกบละคนแรงแน่
โอเคไหมครับ มาถึงรับเพื่อนใน Facebook อ่ะ
ยัง เราทันวง
ไม่ไม่ไม่นาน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 อีกประกบนานเอ้ยไอ้โต้มึงปั๊มเลยก็ได้นะเว้ย
หยอกเล่นเขาจะไม่มีเลย
ยังมึงอะปั๊มเลยเหรอกูยังไม่แดง
ไม่ให้หรอ เมื่อไหร่จะให้อ่ะ โอเค
ปวดหัวว่ะเหี้ย
เขาก็จะพยายามเขาจะพยายาม
พยายามขอเบอร์ OC ให้ได้โอ้มึงนี่เหี้ยสุดๆเลยนะ
เธอ
ยังไงผมฝาก
เดี๋ยวเขาโทรหานะ
anniversary ด้วยนะครับ1 เดือนนะขอบคุณมากนะให้
อุ้ยเธอไล่เขาเลยเหรอ
เยอะเยอะนะครับ
ไม่ถ้าเกิดแบบเป็นพีระมิดนะ ก็คือบนสุด
ไอ้เหี้ยเรามาฟังสารคดีเปล่าวะไอ้เหี้ยง่ายๆควาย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 จีบคนอะมึงเคยเห็นปะ
<laughs> ถ้าเป็น ถ้าเป็นบนสุดอะ ก็คือพีระมิดมันจะมีจากใหญ่ใช่ไหมเป็นเล็กใช่ไหม ใช่ไหมครับ ก็คือใหญ่สุดเนี่ยเขาให้เลย พระพุทธเจ้า
อืมไอ้สัตว์
ฮะ
รองลงมา
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ไอ้เหี้ยนี่ลากไปไหนวะเนี่ยโอ้โห
คือ <laughs> รองลงมาคือ บิดามารดาปู่ย่าตายาย
ไอ้เรื่องเอาตรงนี้ดีกว่า
รองลง
เฮ้ยข้าง
เฮ้ย
มาอีกเขาให้เธอเลย
บนข้างบน ซ้ายซ้าย
รองลงมาอีกรองลงมาอีกเขาให้
กูเจอ
เพื่อนข้างนอก ใต้สุดเขาให้พวกนี่แหละพวกเรือต่อย
น็อกหนึ่ง
ตาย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 หมด
ตายสวย
โลมากโลมากรู้แค่นี้
อะไร
โลเฮียอะไรตายหมดแล้ว
เขาบอก เขาบอก
ไอ้เหี้ยนี่โล
<laughs> ไอ้เหี้ยเลยเจ๊เฮ้ยเราได้รถเราได้รถ
เอาคนเปิดแล้วที่ต่อละไอ้เหี้ยก็ที่มึงยิงตายก็เพราะว่ากูลิงโลไง
มึงวิ่งไปเลยมึงวิ่ง
เขาบอกเธอแล้ว
ไอ้โง่
ไปเลยไอ้ตู้เดี๋ยวกูเก็บยาให้
เก็บยาให้หน่อย
หรือว่าเธออยากมาอยู่ในใจเขาอะ
กูเอาบ้านให้
แต่ในใจเขาเบอร์หนึ่งก็คือเธอนะรู้ไหม
ในใจไม่เคยมีผู้ใดหรือเปล่า
หนิง
หนีอีกแล้ว
เออ
โอ้ยเหี้ยยี่ยาเหี้ยนี่ไม่แทบไม่มีเลยไอ้หลอยามีปะ
มีอยู่
ครับเขาเรียกเธอหนิงได้ไหมอะทางนั้นอะ เออเกินไปอะเกินไปอะเกินไปอะแต่ไม่เกินใจเด้อเอาจริงๆแล้วอะ
ไม่เอายาไป
ผิดดอก